ผู้บ่าวนี่บ่มักเลย ติ <laughs>
ก็ข้อยฮักเจ้า
ข่อยก็ฮักเจ้า <laughs> หล่าเนาะ
ค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
อีสานบ่เจ้าครับ ปะเข้าป่ากัน <laughs> คนมักป่ามักธรรมชาติมาตั้งแต่น้อยนะพี่น้องนะก็วกวนอยู่จั่งซี้แหละในปงในป่านี่แหละน้ำปงน้ำปลาหาตายาตาสมุนไพรจังซี่แหละนะครับ <laughs> อีละ มาเก็บผักดูนี่ เก็บที่ <laughs> มาพ่อกับอีหลาน้อยนี่ <laughs> ของรักของเลื้อนกันมาจังใดคนสงสัยว่าเจ้าคือได้เมียดีแท้ว่า เฮ็ดจังใดว่า <laughs> เป็นจังใดอ่ะจึงมาฮักผู้เฒ่าได้โดนแท้ <laughs> ฮะบอกพี่น้องเพิ่นดู
ก็ง่ายๆสบายๆค่ะเรียบๆค่ะไม่หวือหวาแล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรต้องปวดหัวค่ะก็อยู่ได้อะค่ะ
นอนอยู่ใต้ห่มไม้พุ่นคือจังสิเย็นสวยๆเนาะ <laughs> ลุกแม่โอ้ยนอนแม่
สวัสดีค่ะ
<laughs> หัวสิผู้บ่าวนี่บ่มักเลย ติ
เคยมักค่ะแต่ว่าก็เฉยๆค่ะพอได้เจอรุ่นใหญ่ก็รู้สึกว่าเออต่างกันลิบลับเลยค่ะ มีความสบายใจต่างกันค่ะ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
มีความสบายใจก็ดีค่ะมีความสุขดีค่ะก็อยู่กันนานแล้วด้วยค่ะแล้วด้วยความผูกพันด้วยความดีความน่ารักของเขาก็เลยอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
แล้วเฮ็ดจังใดเขาจังติดเจ้าอ่อนต้อนแท้ฮะ
ทำตามที่เขาชอบที่เขาบอกอะค่ะ
<laughs> เขาชอบเขาบอก <laughs> เป็นหยังจังฮักกันแพงกันก็
ก็ข้อยฮักเจ้า
ข่อยก็ฮักเจ้า <laughs> ก็ย้อนความดี ความใส่ใจ ความให้ใจ ความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะพี่น้อง แม่นบ่
จ้ะใช่ค่ะ
<laughs> บ่หึงบ่หวงบ่คิดไปเองเนาะ
จ้ะ
<laughs> บ่หึงบ่หวงคือหยังวะติพี่น้องก็คือผู้ใดอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้ตามสบาย <laughs> บ่ถึงขั้นว่าต้องเกินไป แม่นบ่อีหล่ะ
อยู่ในกรอบค่ะ <chuckles>
<laughs>
อยู่ในขอบเขตเนาะ <chuckles>
เพราะว่าเฮาไว้ใจซึ่งกันและกันน่ะนะฮะ
ใช่ค่ะเราทำอะไรต้องรู้ตัวเองดีอยู่เสมอนะคะ ไม่ทำอะไรนอกลู่นอกทางจนเกินไปนะคะให้เกียรติสามีอยู่เสมอๆนะคะ
แน่ <laughs> ที่แน่ๆห้ามคิดไปเองนะพี่น้องบ่ว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็สร้างถ้าคิดไปเองว่าเดี๋ยวเขาเป็นจังซั่นเดี๋ยวเขาไปจังซี่ไปกับจังซั่นจังซี่นั่นพังอย่างเดียวนะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ควรระวังอย่างมากเลยแหละถ้าคิดไปเองเนี่ยมันสิประสาท <laughs>
มโนเก่ง
มโนเก่งเงิน
<laughs>
<laughs> อย่า เจ้าน่ะเจ้าอย่าคิดไปเอง เขาต้องหันหน้าเข้าหากันเสมอนะพี่น้องนะชีวิตครอบครัวเนาะหล่าเนาะ
ค่ะ
<laughs> แต่ยังซี่นะพี่น้องนะชีวิตครอบครัวมันสิมีสุขได้ บ่แม่นหันหลังให้กันจังซี่นะพี่น้อง มันบ่ดีนี่ <laughs> ต้องหันหน้าฟาบจังซี่นะ <laughs> นี่แหละชีวิตครอบครัวสิมีดีอยู่ดีมีสุขอะต้องจังซี่
อีสานบ่เจ้า สนับสนุนให้ทุกคนรักกันแพงกันนะคะ
นี่ เรื่องครอบครัวสนับสนุนให้ทุกครัวเรือนมีความสุขอยู่น้ำกันตลอด เรื่องสมุนไพรสิพยายามหาสิ่งที่เฮ็ดได้หาได้แบบเห็นผล เพื่อพี่น้องทุกๆคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ